เฮ้ย Skibidi เอเลี่ยน
มันเป็น
อ๋อ Skibidi เฮ้ยเดี๋ยว Skibidi ซุปเปอร์ไซย่า จั่ว4ใบ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามานี่ครับ
ดีครับเพื่อนๆเรา
เล่นอูโน่สกิบิดี้
และ
เฮ้ยแล้วปาหินด้วยเหรอมีอุปกรณ์ปาหินด้วยเหรอไหนทดสอบให้เพื่อนๆดูครับ ดูว่ายิงได้เฮ้ย ยิงได้จริงยิงได้จริง เฮ้ยนี่มันเป็นอุปกรณ์อย่างง่ายเดี๋ยวจัดการเจ้าเปาก่อนนะครับเพื่อนๆ เตรียมตัว ตายซะปิ้วโอ้โหแค่เนี้ย ไม่เป็นไรหรอกอ่ะโอเคครับวันนี้เราจะมาเล่น Skibidi
กีบิดี้ไพ่
Skibidi อูโน่เหรอ เฮ้ยไหนแกะก่อน
สกิบิดี้ไพ่ไพ่อะ
มาดูครับอันแรกครับอ๋อมันจะมีมา2อันนะเพื่อนๆมีมา2ปึ้งนะครับสีฟ้าปึ้งหนึ่งแล้วก็สีแดงปึ้งหนึ่ง อ่ะเจ้าเปาแกะสีแดงแล้ว
เสร็จแล้ว
ไหนมาดูดิ โอ้เอ้ย โอ้มันมี Skibidi โอ้โห เพียบเลยเนี่ย เฮ้ยมี TV Man Cameraman ด้วย เฮ้ยอันนี้เป็น Titan TV Man แน่เลย ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วมันก็จะมีสีครับเพื่อนๆ
พ่อรู้ไหมอันเนี้ยย้อนกลับอันเนี้ยทุกสีแล้วพ่อรู้ไหม รูปแบบเนี้ยคืออะไร
คืออะไร
หยุดให้คนอื่นไหมฮะห้ามเล่นค่ะ
อ๋อก็คือถ้าใครลงใบนี้ก็คนถัดไปก็ห้ามเล่นใช่ไหมเป็น
ตาหนึ่ง แล้วสาม
TV Man แล้วก็ Skibidi เอ้ย Skibidi มายกแก๊งครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้อะไรโอ้ Speaker
มา เฮ้ยตัวนี้สมจริง
เฮ้ย อันนี้ Speaker พ่อแม่ลูกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้สมจริงมาก
อ๋ออันนี้ Clockman โอ้นี่อันนี้ใครโดนใบนี้นี่ต้อง4ใบเลยเหรอ อันนี้พ่อเล่นไม่เป็นนะ อ๋ออันนี้มันเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่ TV Man อุ้ยอันนี้เป็นไททันนะครับเป็น Titan Camera อันนี้
แล้วเป็นเลขนะ
Titan Speaker อ๋อ
อ๋อบวก
Skibidi เฮ้ยเดี๋ยว Skibidi ซุปเปอร์ไซย่า Skibidi หน้าหล่อนะเพื่อนๆหล่อจริงเอ้ยอันนี้
พาสกีบี
Skibidi สุดสวย เฮ้ยอันนี้เขาแต่งงานกันหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น Titan Speaker ครับ
สมจริงอยู่อันนี้ก็สมจริง
อันนี้ Clockman ตัวผู้หญิง
เราได้แล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นไททันครับ Titan Clockman
มี อะไรเนี่ย
โอ้โหอันนี้เป็นชุดเกราะแบบใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ชึ่งเลยชึ่งชึ่งเติบมาร้อนๆเลย
อ๋ออันนี้ตัวนี้เราได้แล้วนะครับ แต่ว่าเลขน่าจะไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ตามจำที่เราเอาไม้มาขูดได้ไหม
อ๋อจำได้อันนี้เป็น Skibidi โหอาวุธครบชุด นี่ Speaker นะครับ หมดยัง โอ้ Skibidi ครับโอ้ยหน้าตาน่าเกลียด Cameraman
โอ้ยนี่เรานี่
โอ้ย Skibidi ฟันทองไปต่อครับหุย เฮ้ยอันนี้เราไม่เคยมีเลยนะ
ตัวอะไร
นี่ดูดิ
ไปดีเร็ว
โอ้ย Skibidi อะไรไม่รู้อะ
มันเป็นไฟฟ้าตัวเร็วๆแต่ว่าโดนทีวีเกิลจัดการ
โอเคโอเคกลับมา
ได้ ถึง เฮ้ยตัวนี้มันพังมันตายได้มันเค
อ๋อลาดคอกแมนลาดคอกแมน
ยตาย
ใช่แล้วมันก็
ก็แบบ
กลับมารวมร่างได้เพราะมันย้อนเวลาได้
นาฬิกา มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย Skibidi เอเลี่ยน
มันเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อพ่อนึกออกแล้ว Star Wars Star Wars
ใช่
ใช่ใช่มันเป็นตัวละครใน Star Wars เพื่อน
<laughs> นะตัวนั้นน่ารักมากเลยตัวเล็ก
อ่าโอเค
ตัวเล็กๆอ่ะน่ารักมาก
โอ้อ้าวอันนี้ตัวนี้โดนต่อย ฟันหักเลยปะเนี่ย
พอดูข้างหลัง
อ๋ออ๋อมันเป็นมาจากรูปนี้มันมาจากรูปนี้ครับเพื่อนๆอ๋อสองอันนี้เจ้าเปาบอกว่าเอามาต่อติดกันได้
<laughs> เนี่ย
อ๋อมันเป็นการต่อยกันเอื้อ ต่อยฉันทำไมเนี่ย
มาในรูปเลย
ใช่ใช่ อุ้ย อันนี้ Cameraman ตายครับเพื่อนๆ
ไม่ใช่
TV Man ร้องไห้นี่ไง
ไม่ใช่
มีไหม
ไม่เลือดออกพอ
อ๋อไม่ใช่เลือดออกเขาเป็นกล้องอยู่แล้วก็มีไฟแวบๆอ๋ออันนี้เป็น
เฮ้ยนี่เท่นะ
speaker นะครับ โอ้โห Titan TV Man ว้าว ยังไม่หมด
เอาเหมือนเดิมเลย
Titan Speaker โหเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเล่นหมดไปเนี่ยโอ้โหตกใจเลยคาเมล่าเข้าห้องน้ำ <laughs> เฮ้ย คาเมล่านี่มันเป็นคนนะดูดิมันเหมือนมีเนื้อคนอยู่ข้างในอ่ะ นี่อันนี้คาเมล่าครับ
เอาคอมเมล่าร่างโรบอกเหรอ
คาเมล่าเนี่ยอันนี้น่าจะถูกควบคุมจิตใจ
อันนี้
อันนี้เป็น TV Man TV Girl เฮ้ย Skibidi Minecraft เหรอ
หนูชอบเล่นมากเลย
อันนี้เป็น Skibidi Minecraft ครับฉากข้างหลังมันเป็น Minecraft นะเพื่อน โอ้อันนี้ยิงเลเซอร์ได้ครับเพื่อน แล้วก็โอ้โหอันนี้ Skibidi เก่ามาก เลือดกระจายเป็น Skibidi ว่ะเนี่ย ใช่ไหม นี่มันเหมือนมีสาลายโผล่มาหรือว่ากินชื่อ โอ้อันนี้ คาเมล่า
เฮ้ย สกิวิมันดูเหมือนอย่างอื่นมากกว่า
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
มันดูเหมือนไซเบอร์พังอะ2088
ใครเพื่อนๆคนไหนรู้จักอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาบอกทีมคืออะไรก็ไม่รู้คุณพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันดูเหมือน
บีดี้ซามูไร
ไม่ใช่สกิบิดี้
อ๋อไม่ใช่คาเมล่าซามูไรครับเพื่อนๆอันนี้
สามหัวที่เราเคยมีไง
Skibidi สามหัว หมดหรือยัง
ยัง
โอ้อันนี้ Skibidi เฮ้ย มันเป็นคาเมล่าครับเพื่อนๆแล้วก็มีหุ่นยนต์บังคับครับ นี่เป็น Skibidi หัวโล้น
หมด
ต่อจากคลิปที่แล้วบอกแล้วว่าเรายังเหลืออีก1แพ็คนะครับที่เรายังไม่ได้รีวิวนะครับนี่อันนี้แพ็คเก่านะครับอันนี้แพ็คใหม่
อันแรก
นี่อันนี้มาเริ่มต้นด้วยไอ้ตัวนี้พ่อจำชื่อไม่ได้ละมันคืออะไรอะ
อีเมลนี่
อ๋อ G-Man คือเราไม่ได้เล่นกันนานแล้วนะเพื่อน G-Man 34 G-Man กับ Skibidi เหม็นหึงเนี่ย <laughs> แมงวันตอมมันเยอะแยะเลย อ๋อแล้วนี้ก็จะเป็น TV Go ตามมาด้วย Cameraman
เอาตัวเดิมมาเลย
และเอ้ย อันนี้เริ่มซ้ำแล้วนะเป็นไททันทีวีนะครับ อ๋อเฮ้ยตัวนี้มันคือเดี๋ยวตัวนี้มันคือ คาเมล่าคันจิโร่หรือเปล่า
ให้ทุกคน
มันใช้ปานวาลีอยู่เนี่ย
พ่อ
ตัวนี้มันใช้ปานวาลีส่วนตัวนี้ใช้ปานเพลิงใช่ไหม <laughs> อ๋อครับ
โอเค
เยอะนะเป็นปึงๆนะเพื่อนๆตามมาด้วย ไททันทีวีครับ เฮ้ยนี่มันแก๊ง Skibidi นี่นะเฮ้ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตามมาด้วยอ๋ออันนี้แก๊ง Speaker พ่อแม่ลูก เดี๋ยวตัวเนี้ยมาอันนี้ตัวผู้หญิงนะตัวถัดไปต้องเป็นตัวผู้ชายแน่เลยเพราะว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้
ใช่ใช่ ใช่
อันเนี้ยมันเหมือนเป็น Skibidi คู่รักนะเพื่อนๆเขาแต่งงานกันหรือว่าก็ไม่รู้เนี่ยดูเด็มีตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายเฮ้ยแล้วก็มาตามด้วยซูเปอร์ไซย่า นะฮะอันนี้เมื่อกี้โหดูดิ มันรวมร่างกับ Speaker นะเพราะว่ามีตัวไม่ซ้ำไหมนะครับ
อันนี้ไม่
อันนี้ก็ซ้ำแล้วโอ้โหอันนี้อาวุธเยอะมากเลยนะ ไททันคาเมล่าตัวนี้แบบโอ้โหอาวุธแบบว่าเยอะมากๆแล้วก็ตามมาด้วยอันนี้อะไรเนี่ย
คูณสองเลย
อ๋อ แล้วก็เฮ้ย อันนี้มัน Roblox หรือเปล่า
อันนี้ไม่น่ามีนะ
ใช่ไหม ก็เอ้ยอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันครับนี่
โอเค ไม่มีโอเคเก่งเลยนี่ก็ไม่น่ามีเนี่ย
ใช่นี่ตัวนี้ก็ยังไม่มีครับ
อ๋อมีเนี่ย
มีเหรอมีแล้วแต่ตัวนี้น่าจะยังไม่มีนะ
เดี๋ยว speaker เนี่ยตัวนี้
อันนี้มันคือเป็นตระกูล Minecraft หรือว่าเป็นตระกูล Roblox อะ
น่าจะมาครับ
อ๋ออันนี้เป็นตระกูล Minecraft นะ
มันเหลี่ยมๆอ่ะ ตัวเดิม
อ๋อ อันนี้เริ่มซ้ำตัวเดิมตัวเดิมเหมือนกันตัวนี้เท่มากเลยนะคุณพ่อชอบตัวนี้ ดูเท่อะ อันนี้ซ้ำตัวเดิมเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนมันรู้
แต่ว่าคนละสีกันจะเล่นอูโน่กันแล้วครับเดี๋ยวให้เจ้าเปาเป็นคนแจกนะครับคนละ7ใบครับแจกคนละ7ใบก่อนนะครับ1
มันทัก
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14คนละ7ใบนะครับแล้วนี่เราก็กางไว้แล้วเราก็เปิดใบนี้มาเป็นใบแรกครับนี่ ใครจะลงได้นะครับก็จะต้องมีสีเหมือนกันหรือว่าเลขเหมือนกันก็จะลงได้ครับ เดี๋ยวให้เจ้าเปาเป็นคนเริ่มก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าลงไม่ได้ต้องจั่วจากในกองนี้ขึ้นมา
ลงได้อยู่
ใครไพ่หมดก่อนก็ชนะแต่ว่าเวลาคนที่เหลือไพ่ใบสุดท้ายนะอย่าลืมพูดคำว่าอูโน่นะครับถ้าไม่พูดคำว่าอูโน่จะไม่ได้นะครับ
โอ้ย
เจ้าเปาได้แล้วเดี๋ยวคุณพ่อนะครับเจ้าเปาลงสีแดงมาคุณพ่อไม่มีสีแดงแต่คุณพ่อมีไพ่หลากสีครับเพื่อนๆเสร็จคุณพ่อแหละพอไปหลากสี แล้วพ่อก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองจ้า อุ้ย เจ้าเปาได้ลงต่อครับเจ้าเปาลงใบนี้คุณพ่อก็หมดสิทธิ์ลงนะครับ
จัว
จัวมา น้องตอบไม่ได้จัวมา อ้าวได้ไหมอ้าวได้คุณพ่อก็มีนี่สีเหลืองเหมือนกัน มีไหม มีไหมเอาไม่มีจัว มีไหม
ไม่มี
เลขตรงเปล่าดูถ้าเลขตรงก็ลงได้นะครับ ไม่มีจัวอีก อ้าวได้เลขแปดเลขแปดแปด เสร็จแล้วพ่อมีไหมอ้าวพ่อก็มีเลขแปด เลขแปดอ้าวตาเปา มีไหม อ้าวไม่มีจัว
ศูนย์
ศูนย์ไม่มีเอาต่อจัวอีก เอาเลขสี่โอ้ยเยอะเลยกันนี้เยอะเลย
เขาก็เยอะนะ
ใช่เอาดิเอาต่อปุ๊บ เปลี่ยนไม่ได้คนละสี จัวสองใบเลยเหรอ เลขเก้ากับเลขสองไม่ได้อีก เลขเจ็ดเอาแล้วครับหมดกองแน่นอนรอบเนี้ย เลขเก้า ได้มาเป็นปึ้ง เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่
สีเหลืองใช่ไหม
เปลี่ยนสี
แล้วพ่อก็
ข้าง
พอไม่เปลี่ยนหรอกพอมี
นี่เลขเก้าเยอะเลย
เลขเก้า
นี่เลขเก้าเยอะเลย
เลขเก้าพ่อมีไหม เอาพ่อไม่มีเลขเก้าเหมือนกัน แต่พ่อ เปลี่ยนสี อูโน่ หมด ชนะ เกมที่สองครับคนละ7ใบนะครับ1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 เรียบร้อยแล้วก็เปิดไปที่ขึ้นมาปุ๊บสีแดงนะครับเพื่อนๆเอาละครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
เจ้าเปาเริ่มก่อนนะครับเพื่อนๆ
โอ้ยสีแดงเยอะเลยพ่อ
เอาละครับ
นี่คูณ2
โอ้โห พ่อต้องจั่ว2ใบใช่ไหมเนี่ย ไพ่ของพ่อนะครับเจ้าเปาลงคูณ2นะครับบวก2พ่อก็จะต้องจั่วขึ้นมา2ใบนะครับ2ใบ1 2โอเคแต่พ่อมีครับสีแดงพ่อมีนะจำได้ นี่สีแดงตาเปา
มันมีจั่วด้วยแหละ นี่
โอ้โหสีแดงอีกเบอร์อะไรเบอร์6พอมีไหมเดี๋ยวก่อน เบอร์6เบอร์6ไม่มี ไม่มีก็จัว เบอร์6ไม่ได้อีก
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหนูไม่มีขอจวดด้วย
เฮ้ยไม่ได้ตามพ่ออยู่ เบอร์1ไม่ได้อีก เบอร์1อีกแล้ว เบอร์0โอ้โหเป็นกองเลยเอาได้สีแดง
หมดเนื้อหมดตัวแล้ว
ก็ไม่มี
ไม่มีสีแดงอ่ะ
เอาละแย่แล้วครับเพื่อนๆ เอาสีแดง จั่วมาสีแดงไหม อ้าวไม่ได้จั่วต่อ
แต่หนูได้
เอาเปลี่ยนสีเอาเปลี่ยนสีอะไร
สีฟ้า
เอาเปลี่ยนสีฟ้าจัดมา โอ้ สลับ อันนี้คืออะไรย้อนกลับแต่เราไม่ต้องย้อนครับเพราะเรามีกัน2คนครับไป สีฟ้ายังมีอีกเหรอ พอมีสีฟ้าไหมเอามีพอมีสีฟ้าเอาสีฟ้าไป
แล้ว แต่หนูหมดแล้ว
เอาหมดจะตัวจ้า
ก็จั่วจ้ะ
อ้าว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องหยิบใบบน เอาละเอาละจะเป่าเต็มมือเหมือนกันครับเพื่อนๆดูเลขด้วยนะ เอาละครับเอาละครับเอาได้แล้วได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเบอร์ไหน
เอ๊ะ
โอเคพอมีเบอร์4สีเขียว
สีเขียวดูก็สีเขียว
โอ้ ตัว2ใบอีกแล้วเหรอ หนึ่งเสร็จพ่อแล้ว สอง
เสร็จหนูมากกว่า
เดี๋ยว ตาพ่อหยุดลงหนึ่งตา แล้วก็ตาเปาเบอร์6ใช่ไหม สีเขียวเบอร์1
อ้าวเหลือสีเหลือง
สีเขียว เบอร์1
นี่ มาหนึ่ง
เบอร์1เหมือนกัน ตามมาด้วย
สีเหลือง
เบอร์1
นี่
ห้ามลงอ่ะเปาลงได้ ยังเพราะก็ยังไม่หมด จั่ว4ใบ
ชนะแล้ว
สีเหลือง
เกือบชนะแล้ว
โดนจั่ว4ใบไปเอาตามเอาสีเหลืองต่อเหลือง
หมดแล้ว
สีเหลือง
หัวผ้าหมดยัง
ยังก็ดี เรามีสีเบอร์5เปล่าเบอร์5ลงได้เนี่ย
นี่เบอร์ห้าเบอร์ห้ามีเยอะ
เบอร์ 5 เบอร์5เปลี่ยนสี สีแดง เบอร์7 อูโน่
รู้ได้ไง
เหรอ สีแดง สีแดงพอไม่มีพอกระจัว เบอร์5อ้าวเบอร์5สีฟ้าจ้าเปามีบ้าเบอร์สีฟ้าเปามี
สีฟ้า
พอไม่มีพออย่าพึ่งดิ พอไม่มีพอจัวไม่มีเปล่า
สีฟ้า
เอ้ย อ้าวสีฟ้ามีเปล่า
ไม่มี
อ้าวไม่มีจัว พัวเข้าไปสี่ใบ 2 3 4พอลงได้ดิ สีฟ้า
สีเขียวอีกแล้ว
ดิ
สีเหลือง สีแดงเหลือง ฟ้าเขียวสี ไม่มี
ไม่มีเหรอ ผมพ่อก็ไม่มีแล้วครับเอ้ยผมพ่อมีเบอร์8สีเหลือง
เดี๋ยวหนูแป๊บโอ๊ยพ่อมองอ่ะ
เอาพ่อไม่มองพ่อไม่มอง
เบอร์8ไม่มี
เปามีสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
นี่
เอาไปสีเขียวอีกเอาสีเขียวเบอร์5
เขียวเบอร์5
เบอร์9เอาพ่อไม่มีเปาลงต่อได้ เบอร์0อ้าวพ่อ0พ่อมีสีเหลือง เบอร์7อ้าวพ่อมีเบอร์4อูโน่ เบอร์8หมดแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นการเล่นเกมอูโน่สกิบิดี้กันครับเพื่อนๆโอเคไหมฮะสนุกไหมเจ้าเปา
โอ้โหทำไม ก็ ว่า โอเคนะ สนุก
โอเคครับฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ครับเพื่อนๆ